ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นณวันนี้นะครับสิ่งแรกเลยอย่างที่บอกว่า สิ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยที่รุกล้ำเวลามีการพัฒนาจะพัฒนาค่อนข้างยากนะครับหนึ่งเป็นติดที่เอกชนส่วนที่2ติดลำรางสาธารณะ นะครับหรือว่า ติดอุตสาหกรรมอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือความที่เป็นอุปสรรคปัญหาของเรื่องของตำบลไทยบ้านที่มันมีอยู่ นอกจากนั้นก็ยังมีโรงงานอุตสาหกรรมที่สร้างมลพิษ มีการร้องเรียนเรื่องนี้เข้ามาหลายส่วนวันนี้เราไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะเราพยายามร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัดร่วมกับทรัพยากรทางธรรมชาติต่างๆช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้ผังเมืองเราเปลี่ยนแล้ว เราเป็นม่วงลาย ก็คงจะคีปอุตสาหกรรมเดิมไว้อุตสาหกรรมใหม่เนี่ยคงจะยังเข้าไม่ได้นะครับปัญหาเรื่องที่3ก็คือน้ำทะเลหนุนถ้าสังเกตดูนี่วันนี้เรามาทำทางเท้า ยกสูงกว่าตรงนี้เข้ามาอีกเมตรกว่า แล้วถามชาวบ้านว่า ระดับน้ำปัจจุบันเวลาน้ำสูงสูงแค่ไหนเขาชี้ให้ดูไปรอยร่องน้ำเนี่ยวันนี้น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาแสดงว่ามันต้องมีเรื่องของ คาร์บอนเครดิตเรื่องของโลกร้อนเกิดขึ้นมาอันนี้สิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับวงเวียนหาดอมราที่เราทำ ตอนนี้เวลาน้ำใหญ่ขึ้นมาจะท่วมเข้ามาถึงถนนใหญ่แล้วอันนี้คือน้ำหนุนจากธรรมชาติซึ่งอันนี้เทศบาลเองคงจะต้องวางแผนในการช่วยกันแก้ไขหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับสมัยก่อนในอดีตอาจจะ ไม่ได้กระทบเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปเราเจอปัญหาเรื่องนี้นะครับ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าความไม่เข้าใจเรื่องระเบียบราชการ ผมได้ประชุมคณะกรรมการชุมชนเมื่อกี้มีคำถามถามมาหลายคำถาม เราก็พยายามอธิบายว่าเราพยายามใช้ทั้งนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ในการแก้ปัญหานะครับแต่ว่าในบางส่วนเนี่ยเราไม่สามารถที่ดำเนินการด้วยระเบียบวิธีการรัฐได้เช่น บ้านต่างๆอยู่อาศัยอยู่ในที่เอกชนการทางถนนทำทางเท้าเข้าไปต้องได้รับการอนุญาตนะครับหรือแม้กระทั่ง หลายๆที่ที่อยู่ในลุกล้ำลำรางลำคลอง อยู่ในเขตชุมชนการขอไฟฟ้าแสงสว่างก็ต้องได้รับการอนุญาตวันนี้หน่วยงานเองคงอนุญาตยากนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปัญหาที่ต้องบูรณาการร่วมกันนะครับ ก็จะใช้ความพยายามนะครับในการแก้ปัญหาร่วมกันระหว่างภาคเอกชนและก็ภาครัฐต่างๆนะครับ